สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสงค์ ชำนาญเช่นเคยครับผม มื้อนี้พี่น้องผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งควายครับผมควายไทยครับผมอ่านี่ครับพี่น้อง ควายไทยครับผม นี่ครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เจ้าเดียวเลยพี่น้องนี่อ่า ควายครับผมนั่น อ่าเขาลงเขาลงอาบน้ำในสระนั้นครับ แล้วเขาก็ขึ้นมาครับผมนี่ อ่าขึ้นมาแล้วก็ ก็จะเดินเข้าบ้านครับบู๊หมู่บ้านที่บนครับผมบนอ่า นี่ครับ เดี๋ยวไปสอบถามเจ้าของควายครับผมอ่าอ้าวสวัสดีครับ ไปยังไง <laughs> มาจะใส่ดิเอามาจะพูดบ่ฮะ มาจะฟังมูลเลยบ่อ้าโธ่ ควายไหม จักโตนี่มันคือลายแท้ <laughs> โอ้ หลายคักหลายแน่เนาะ โอ้จะบ่รู้มันนี่มันไม่เป็นสิบบ่รู้มันนี่ แม่นบ่ <laughs> ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่ออก สิบโตเนาะเป็นสิบเลย บ่ทันกินน่องมันดอก บ่ได้สนเข้าเลยตัวนี้ โอ้สนมันบางโตเนาะ เอา บัดนี้ก็สิเข้าบ้านบ่บัดนี้ เข้าบ้านนี่เจ้าหนึ่งครับผมนี่ เอาตัวนี้ไม่ลงน้ำเลยนี่ นี่ครับ อ่า พูนครับฝูงนั่นลงลงน้ำแล้วครับผมนะ อ่ากำลังมาตั้งแต่คู่มูลครับ กำลังเดินลงน้ำครับผมนั่นอาบน้ำเย็นสบาย แล้วค่อยเข้าคอกครับอ่า หลายเลยครับผมนะ เอาตัวนี้บ่ลงอาบน้ำบ่นี่ บ่อาบน้ำเลย โอ้ยมันบ่ฮ้อนบ่อาบน้ำก่อน จักโตนี่ของไงนี่ จักโต สามสิบป้าดโต มันไม่ได้หน่วยตัวนี้ มาได้ใส่นี่ กดไว้คู่มูลมันตัวนี้ โอ้ ซึ่งหมู่บ้านเอ่อกอกแก้วครับตั้งอยู่ในตำบลหนองอึ่งอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนี่ครับ เพิ่นยังเอ่อ เลี้ยงควายอ่า คือเก่าครับผมอ่าซึ่งยึดอาชีพเลี้ยงควายมานี่ก็ โอ้โดนแล้วครับผมอ่า ซึ่งก็ตั้งแต่สอบถามเพิ่นก็ เจ้าของควายเพิ่นเพื่อ คือ อ่าเพิ่นเลี้ยงมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นแม่เพิ่นครับผมอ่าเลี้ยงควายเนาะ แล้วก็พื้นที่ที่ปล่อยนี่ก็คือเป็นพื้นที่ อ่าธงก็เรียกธงธงหนองอึงเนาะ หนองอึงครับผมนี่ กว้างแห้งเลยพี่น้องนี่ อ่า นี่ครับ ซุ่มหนึ่งก็สิอยู่เทิงโคกบ่ยอมลงอ่านี่ แต่อีกฝูงหนึ่งก็ลงน้ำอาบน้ำก่อน อาบน้ำแล้วค่อยขึ้น พุ่น อีกฝูงหนึ่งนั่น กำลังสิลงครับนี่ กำลังจะลงน้ำครับ ซึ่งตามธรรมชาติแล้วควายมันก็ต้องอาบน้ำพี่น้อง น้ำกับควายนี่เป็นของคู่กันครับขาดบ่ได้เลย บ่คืองัวครับผม งัวนี่บ่มักน้ำครับอ่า มันพออาบน้ำเบิดปีประสาทก็ได้งัวครับแต่ว่าควายนี่ต้องอาบเสมอพี่น้องเห็นบ่อ่ะ อาบทุกวันครับผมควายนี่นะจ้าฝูงมันนำครับ เอา นี่มันมาฝั่งนี้แล้วครับนี่เออ ลอยมาตั้งแต่พูดครับผมพุ่น ลอยมาตั้งแต่นู้นเนาะพุ่นอีกฝูงหนึ่งกำลังตามมา เออ นี่ อ่า นี่ เขาอาบน้ำแล้วเขาก็สุขสบายพี่น้องนี่เห็นบ่นั่น โอ้ยควาย ครับเขากำลังจะขึ้นจากน้ำเอา เออ <laughs> ควายไทย โอ้เย็นสบายเลยอาบน้ำมาเลยเนาะ เย็นสบายเลยล่ะ เออ นั่น มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งควายครับ อ่า เยอะจริงๆครับนี่เออเบิ่งลูกมันพี่น้องนั่น <laughs> ตัวเล็กๆก็มีเออ อัน โอ้ ขึ้นได้ปะเนาะ กินจอกกินไอ้ แนวจะได้เขื่อนเลยไม่น่ามันอ้วนเนาะ อยู่ในเขื่อนมันก็มีพวกจอกพวกไอ้นั่นเนาะ พวกบัวพวกไอ้ต้นผือเนาะ โอ้มันก็กิน เออ เออ ฝูงควาย เอา <laughs> มองหาแม่แล้วมันนี่ ไป เขาคอกแล้วมันนี่เป็นแถวแล้วครับผมนั่นเออย่างเป็นแถวครับผม เออ นี่ครับฝูงควายครับ ปีนึงนั่นขายแต่ขี้มันก็ พอแล้ว บ่ต้องขายโตนพี่น้องขายแต่ขี้มันก็พอกินแล้วครับผม อ่าคอกหนึ่งมาทำก็สามสิบสี่สิบห้าสิบตัวครับ ควายก็เจ้าของควายเลยครับนี่นี่อ่า ขับรถสามล้อเลยครับอ่า <laughs> ไปแล้วครับอ่า ฝูงควาย ตามถนนหนทางทางเขาหมู่บ้านครับพี่น้อง มีแต่ขี้ควายพี่น้องเห็นบ่ อ่า ขี้ควายหลายครับครับผม ตลอดสายครับจนฮอดคอกกักครับผมอ่า นี่ครับ นี่ครับมาแล้วครับอ่า นี่กำลังสิย่างเขาคอก ฝูงนี่บ่ลงน้ำเลยนี่ ฝูงนี่ นี่สิบกว่าตัวครับผมนี่ บ่ลงน้ำ อัน เอา นี่ครับเขาก็จะขี่พี่น้องนี่ เขาย่างมาฮอดนี่เขาก็จะขี่ครับผมอ่า นี่ตัวนี้กำลังจะขี่ครับนั่น นี่ก็ เอา โอ้ตัวนี้ ตัวนี้งามเนาะอ้วนจ้ะเนาะ อ้วนจนอืม ซึ่งเขาจะขี่ป่ะครับอ่า ซึ่งขี่ควายอยู่ในทางนี่ก็แล้วแต่ไผที่มาตักเอาพี่น้องอ่ะ ไผมาตักกันได้ครับผม นึกว่ารถอุ๋งอิงบ่แม่นตอนนี้ รถตู้ นี่
เขามันมาตั้งรถก่อน
เออ เบิ่งครับฝูงนี่ฝูงใหญ่เลยครับผมนี่เออ กำลังเดินเข้าคอกครับ อ่า ฝูงใหญ่เลยล่ะ ฝูงนี่ เบิ่งขี้ควายพี่น้องนะนำทางมีแต่ขี้ควายครับผมนี่ ตัวนี้นี่นำทางนี่แล้วแต่ไผที่มาตักเอาครับอ่าผู้ใดขยันก็มาตักเอา ไปใส่ ผักใส่ต้นไม้ อ่า ตักไปกองไว้ก็ได้ เอาไว้ใส่เข่าครับผมนี่เต็มเลยพี่น้องนี่ สุดฮอด เข่าคอก สุดทางเลยครับมีแต่ขี้ควายอ่า เบิ่งทีละพุ่นยังบ่สุดอยู่ โอ้ หลายคัก ป๊าด ขี้ควายแม่เนาะ นี่ เบิ่งพี่น้อง ขี้ควาย ควายตัวใดผ่านมามันก็มาขี้ใส่นี่เนาะ เบิ่งติล่ะ มันเคยขี้มันก็ขี้เนาะ อ๋อ พี่โท ควายบ้านกอกแก้วครับผมนี่ เออ เพิ่นยังยึดอาชีพเลี้ยงควายอยู่ครับ ซึ่งก็มีหลายเจ้าครับที่เลี้ยงเลี้ยงเนาะ นี่ เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ